เอาชน
ทุกคนทุกคนเกิดเรื่องใหญ่แล้วเกิดเรื่องใหญ่แล้ว
มีอย่างอีออมแล่นหน้าตาตื่นมาเลย
ก็รถบัสกุมผาปลาแม่บ้านตกเหวตายยกขั้นเลย
อีหลีบ่
อีหลี
เอา เขาสั่นเอ้ยแจงเนี่ยยินก็ตายตัว เราอยู่ทั้งรถบัสขนาดไม่ไอ
แจง
ผมเสียใจนั่นไป
ไอ้ยิน
เสียใจน้ำ
บ่ต้องเสียใจเด้อ
ใจดีได้เด้อ
ไอ้แจงมันตายเลยวะ
ขอบคุณทุกคนหลายๆเด้อ จะได้ก็คอย เมียของอายนะไปสู่สุคติสุคติทั่ว
ใจดีๆได้นะ
เอาไอ้ยิน เป็นอย่างขึ้นมายืนห้องไห้อยู่หม่องนี้ ซบไอ้แจงอยู่บ่ฮอดวัดบ่จ๊ะ
เห็นใจดีๆไว้เด้อไอ้ยินไอ้แจงเพิ่นไปดีแล้ว
นั่นละผมว่าอยู่ เพราะไอ้แจงยังบ่ตายไอ้ก็แซงให้เราตาย พอเราตายอีหลี ก็มายื่นคำค้วนห้องให้อยู่นี่
พวกสูงหูบ่ ว่าที่กูมายืนน้องไห้เนี่ยเพราะอีหยัง
เอา ก็เพราะว่าไอ้แจงตายเบิ่นไป
บ่แม่นเว้ย ก็เพราะว่ามันขึ้นรถบ่ทัน
ฮะไอ้แจง
ยังบ่ตาย
ปากหัวลาน ป้ามาซักผ้าเร็ว
จ้าจ้าจ้าที่ฟ้าไปเดี๋ยวนี้นะจ้า